ระบาดนี้นะคะ98 คุกคามค่ะ โดยเฉพาะใครที่ที่บ้านนะคะมีคนแก่หรือว่าลูกเด็กเล็กแดงตัวเล็กๆน้องๆที่ยังไม่ฉีดวัคซีนก็ต้องป้องกันต้องระมัดระวังกันให้ดีนะคะ วันนี้เติมความสุข
เครื่องตัวนี้นะครับ หลังจากที่กลับมาจากโรงกลึงแล้วนะครับเนาะผมก็ทำการประกอบเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เมื่อกี้ที่ให้ดูไปก็หมุนลื่นปกติดีนะครับ ไม่มีฝืดไม่มีตึงอะไรนะครับ
กันค่ะคุณผู้ฟังคะแล้วก็อยู่
หมุนลื่นดีแล้วตอนมานี่หมุนเล่นแบบนี้แทบจะไม่ได้เลยนะครับ มันจะฝืดๆหนักๆตึงๆเนาะตอนนี้ เนี่ยครับจับเบาๆนะครับ หมุนลื่นๆคล่องๆนะครับ
ที่จะมา
เดี๋ยวผมจะพามาดูของเสียตัวนี้หน่อยนะครับเนาะที่หลังจาก
อยู่เป็นเพื่อนกัน
ไปโรงกลึงมา
ได้
อย่างแรกเลยนะครับ
ให้คุณได้ฟังเพลง
<coughs> ผมไปซื้อซากเครื่องมาตัวหนึ่งนะครับ เครื่องที่เขาชำแหละขายอะครับเนาะ ไปซื้อมาตัวหนึ่งครับ มีอันนี้เสื้อสูบที่ซื้อมานะครับเนาะแต่เราไม่ใช้นะครับ ก็มีอะไรจุกจิกที่ติดเครื่องมานะครับ ฝาสูบเราก็
ให้ชาว
ใช้ฝาสูบนะครับ
ได้ฟังกันดังนั้นก็
เขาใช้ฝาสูบกับเพลาข้อเหวี่ยงเนาะ
ไปไหนก้าว
เพราะว่าเพลาข้อเหวี่ยงมันเป็นรอยเยอะนะครับ ผมก็ ไหนๆก็นี่ละก็เลยจัดการเปลี่ยนไปเลยนะครับเนาะ <coughs> นี่ก็ลื่นปกติดี ส่วนเรื่องฝาสูบนะครับ ที่เอาเครื่องตัวใหม่มา ถ้าก็มันมีผุนะครับเนาะก็ทำการเชื่อมนะครับ เนี่ยรอยเชื่อมอยู่เนี่ยครับเนี่ย เชื่อมใส่หน้าเรียบนะครับ เปลี่ยนปลอกวาล์วเปลี่ยนวาล์วไอเดียเสียใหม่หมดนะครับ อันนี้ เรียบร้อยนะครับ วาล์วไอเดียเสียเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนี่ นะครับวาล์วไอเดียเสียนะครับ ยี่ห้อล็อกกี้ครับก็เกรดใช้งานทั่วๆไปนะครับเนาะ ก็ควานไซส์ลูกสูบใหม่นะครับ ลูกสูบที่คว้านใหม่เป็น 4G92 ไซส์50นะครับเนาะยี่ห้ออาร์ตนะครับยี่ห้อนี้ผมก็ใช้ประจำอยู่เนาะ ก็ใช้ในท้องตลาดทั่วไปอะครับ อะไรประกอบเครื่องก็เหมือนทุกคันนะครับ มีลูกสูบนะครับเนาะลูกสูบที่ให้ดูไปเมื่อกี้ ชาร์ปอกชาร์ปก้านนะครับกันรุ่นต่างๆ นี่ครับ ชาร์ป main 4G92 Standard นะครับชาร์ปก้าน 4G92 Standard แล้วก็กันรุน 4G91 92 ใช้อันเดียวกันได้นะครับเนาะ แหวนลูกสูบครับ TP นะครับ 4G92 ไซส์50นะครับ อันนี้นี่ก็คือแหวนลูกสูบนะครับนี่ คือแหวนนะครับ เดี๋ยวผมต้องไล่ประกอบให้นะครับ มีอะไรบ้างมีเสื้อวาล์วน้ำนะครับ มีแป๊บน้ำข้างเครื่องเนาะมีวาล์วน้ำคอหารท่อน้ำบนท่อน้ำล่าง ยางฝาวาล์วสั่งเบิกแท้นะครับ ชุดซีลเบ้าหัว ซีลบางตัวได้แท้ก็เอาแท้มาให้นะครับเนาะบางตัวที่มันไม่ได้แท้ก็จะเป็น NOK นะครับ NOK ยี่ห้อนี้ก็ใช้งานได้ดีครับ ปกติดีไม่มีอะไร ซีลเบ้าหัวเทียนนะครับ ก็นี่ก็สั่งเบิกแท้มาให้นะครับ1 2 3 4อ่ะครบละ ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องเราใช้ของเครื่องตัวใหม่นะครับ ของเครื่องตัวใหม่ นะครับ ผมก็ล้างทำความสะอาดอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับขูดขี้กาวทำความสะอาดไว้ละ นี่ก็พร้อมประกอบนะครับเนาะใช้ของเครื่องตัวใหม่ ของเครื่องตัวเก่าที่ผมไม่ใช้เพราะว่าผมกลัวมันเสื่อมนะครับ ถ้าแรงดันน้ำมันเครื่องไม่ดีทำให้ชาร์ปเป็นรอยเพลาข้อเหวี่ยงเป็นรอยเหมือนกันครับ ฝักบัวนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เสื้อฝาหลังนะครับที่ใส่ซีลฝาหลังก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวก็ รอประกอบนะครับเนาะ ของเสียคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ที่ผมอยากจะให้ดูเลยก็คือปลอกวาล์วนะครับ ปลอกวาล์ว นี่อยู่นี่ นี่คือลูกสูบเก่านะครับเนาะ รถมิตซูครับตระกูลมิตซูเนี่ย ปลอกวาล์วมันชอบหลวมนะครับมันเป็นทุกคันเลยครับผ่าเครื่องคันไหนมานะ วาล์วจะหลวมนะครับปลอกวาล์วจะหลวมนะครับ อันนี้คือปลอกวาล์วนะครับเนี่ย ปลอกวาล์วของเก่านะครับ แล้วอันนี้คือวาล์วนะครับนี่คือวาล์ว วาล์วเนี่ยมันต้องสวมในปลอกวาล์วอย่างนี้นะครับ สวมในปลอกวาล์วอย่างนี้นะครับ วาล์วมันก็จะขึ้นลงขึ้นลงตามการเปิดปิดของเครื่องนะครับเนาะ ปลอกวาล์วอันเนี้ยนะครับปลายนิ้วชี้เนี่ยมันชอบหลวมนะครับคันไหนที่ตั้งวาล์วชิดแล้วมันจะดังแก๊ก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 ในเครื่องอ่ะ คือปลอกวาล์วหลวมนะครับเป็นรถมิตซูเจอเกือบทุกคันเลยครับปลอกวาล์วชอบหลวมนะครับ ฝาสูบอันนี้ที่ได้มาก็หลวมหมดเลยนะครับก็จำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่หมดปลอกวาล์ว16 ตัววาล์วใหม่16 ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นยางหมกวาล์วอะไรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันเป็นโรคประจำตัวของเขาเนาะ รถมิตซูเป็นเกือบทุกคันเลยนะครับคันนี้ก็ จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาไล่ประกอบต่อให้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม